ระบบการย่อยอาหารของผู้สูงอายุ ท้องอืดมากๆเลย แล้วก็รู้สึกมันอึดอัดไม่สบายท้อง
ฟันคือด่านแรกในการบดเคี้ยว หมอฟันเนี่ยเป็นคนเจอก่อนด้วยซ้ำ เพราะหลายโรคเนี่ยจะออกอาการที่ช่องปากให้เห็นก่อน
สภาพฟันของกรดไหลย้อนเนี่ยแตกต่างกันยังไงคะ
ต้องใช้ตาหมอฟันดู
โอ้โห
<laughs> ค่ะใส่ฟันทีฉันต้องเสียตังค์เป็นหลายหมื่นแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย ใส่แต่ฟันหน้าได้ไหมหมอ ถ้าเกิดตอนหนุ่มๆสาวๆเราทำตัวยังไงไว้นะคะ พอถึงจุดอายุหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันจะมาหมดเลยค่ะ ถ้ามีปัญหาเรื่องการย่อยเนี่ยอยากให้คิดถึงเรื่องของฟันขึ้นมาก่อนด้วย เรื่องสุขภาพปาก สุขภาพฟันของวัยเก๋า ติดตามช่องนี้กันได้เลยนะคะ
วันนี้นะคะพี่ผาก็จะมาคุยในเรื่องของระบบการย่อยอาหารของผู้สูงอายุไม่ทราบว่าทุกคนอาจจะมีปัญหาเหมือนพี่ผาไหมปัญหาที่เจอก็คือพอหลังจากพักรับประทานอาหารกลางวันแล้วนะคะพี่ผาก็มานั่งสักพักหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าท้องอืดมากๆเลยแล้วก็รู้สึกมันอึดอัดไม่สบายท้องเลยอย่างเงี้ยค่ะหลายท่านก็อาจจะมีปัญหาแบบเดียวกันก็คือวัยเก่าเนี่ยแหละค่ะแล้วส่วนใหญ่หลายท่านก็จะไปพบหมอหมอก็จะให้ยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อมาแล้วก็กินไปแล้วก็หายสักพักหนึ่งเอ้าเดี๋ยวก็เป็นใหม่อีกบางคนนะคะก็จะแก้ปัญหาด้วยการไปหาพรีไบโอติกซึ่งเป็นกระแสนะคะแล้วก็โปรไบโอติกบ้างนะคะเพื่อมาช่วยในเรื่องของการย่อยให้ดีขึ้นนะคะบางคนก็จะเป็นกรดไหลย้อนนะคะไม่พอนะคะบางคนก็เป็นหนักจนกระทั่งเป็นโรคกระเพาะอาหารนะคะแล้วก็ไปโรงพยาบาลรักษากันวุ่นวายแต่เราลืมอะไรไปไหมคะคุณหมอ
แน่นอนค่ะ ลืมเรื่องฟันค่ะ
เอ้า
อันนี้เป็นแบบเส้นผมบังภูเขาเลยเนาะ
ไม่คิดเลย
ไม่คิดเพราะว่าเรื่องฟันเนี่ยเราอาจจะเคยชินว่าแบบมันก็อยู่กับเราใช้มันเคี้ยวอาหารอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่อย่าลืมนะคะ ฟันคือด่านแรกในการบดเคี้ยว เพราะฉะนั้นหลายคนก็จะลืมมันไป ไปทำอย่างที่พี่ผาบอกแหละค่ะทำนู่นนี่นั่นสรุปอ๋อย้อนกลับมาฟันไม่ดีค่ะ
ทุกอย่าง ค่ะ นั่นเอง
ค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องฟันเนี่ยสำคัญมากนะคะ ก็คือเราต้องดูแลเขาอย่างสม่ำเสมอนะคะ ผุก็รีบอุด เป็นโรคเหงือกก็รีบรักษา หรือถ้าสุดท้ายต้องถอนไปแล้วก็ควรจะใส่ฟันปลอม แล้วไม่ควรทิ้งเอาไว้นานด้วย เพราะว่าการที่มีช่องว่างนะคะ แล้วเราไม่ได้ใส่ฟันปลอมเนี่ย ฟันข้างเคียงเขาจะล้มเข้าหาช่องนั้น แล้วก็ฟันตรงข้ามอ่ะ ถ้าเป็นฟันบนก็จะยื่นลงมา ทำให้ช่องมันถูกปิดลงมา แล้วมันใส่ฟันปลอมยาก
ยาก
ใส่ฟันปลอมยากไม่พอการที่ฟันมันล้มเอียงยื่นผิดปกติเนี่ยค่ะมันส่งผลหรือทำให้เกิดการสบฟันที่มันไม่ปกติด้วยนะคะการเคี้ยวเกิดการเจ็บการกระแทกเนี่ยก็ทำให้เราไม่อยากเคี้ยวเลี่ยงที่จะเคี้ยว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งการที่เรากินอาหารได้ไม่อร่อยไม่ดีโดยที่เราไม่รู้นะ
ค่ะใช่
เราก็ ก็เบี่ยงไปเพราะเนื่องจากเราใช้มันทุกวันเนี่ยค่ะ
ถูกต้อง
เราก็ไม่รู้ไม่ได้สนใจเดี๋ยวค่อยว่ากันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นไป สุดท้ายมารู้ตัวอีกทีนึงคือเรากินอาหารน้อยลงไปแล้ว แล้วก็อาหารหลายๆอย่างที่อย่างเช่นพวกผักผลไม้
ค่ะ
ที่ต้องใช้
ฟันเคี้ยว
การเคี้ยว ที่ดีนะคะ
ค่ะ
เราก็อาจจะเลี่ยงมันไปโดยที่เราไม่รู้ตัว
ค่ะ
มันก็นำไปสู่เรื่องของการขาดสารอาหารซึ่งก็ย้อนกลับไปที่ว่า
ขาดสารอาหาร
เอ๊ะ ทำไมเรารู้สึกร่างกายเราอ่อนเพลียลง
อืม
เรี่ยวแรงน้อยลง หรือที่แม้กระทั่งที่บอกว่า เอ้ย ทำไมเหมือนอาหารมันไม่ย่อย ท้องอืดท้องเฟ้อ
ค่ะ
เรามีปัญหากระเพาะหรือเปล่า
ค่ะ
ซึ่งจริงไม่ใช่เลย เราลืมด่านแรกไปแค่นั้นเอง
อืม โอ๊ยปัญหาเรื่องนี้นะคะเป็นปัญหาที่หลายท่านฟังแล้วอาจจะไม่ทราบตอนนี้ทราบแล้วจากคุณหมอนะคะอีกอย่างหนึ่งพอพูดถึงเรื่องท้องแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นบางคนเนี่ยนะคะไปหาคุณหมอด้วยอาการกรดไหลย้อนเขาจะบอกว่ามีอาการที่มีจุกแน่นร้อนคอร้อนท้องขึ้นมาข้างบนอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอคิดว่าสาเหตุเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องกับฟันไหมคะ
ค่ะ อ๋อแน่นอนค่ะ เพราะว่าฟันเนี่ยเมื่ออยู่ในสภาวะที่เป็นกรดเนี่ยเขาจะเกิดอาการสึกกร่อน
ค่ะ
ถ้าการมีกรดไหลย้อนเนี่ยแล้วมีความเป็นกรดที่ออกมาจากตรงตัวกระเพาะ เพราะน้ำย่อยมันมีฤทธิ์เป็นกรดเนาะ
ค่ะ
ทำให้ฟันด้านข้างหลังเนี่ยมันจะมีการสึกกร่อนได้
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเราพบหมอฟันเป็นประจำ หมอฟันจะทราบค่ะ จะเริ่มเห็นแล้วว่ามันมีสัญญาณของสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น
อืม ค่ะค่ะ
คือจริงๆอ่ะหลายคนจะคิดว่าเอ้ยหมอฟันก็แค่ตรวจฟัน
จะรู้ได้ไง
ตรวจเหงือกแค่นั้นเองจริงๆเวลาดูทุกครั้งนะคะ
อา ค่ะ
จะดูทั้งหมดองค์รวมนะคะหมายถึงว่ามันมีโรคในช่องปากอื่นๆอีกที่หมอฟันเนี่ยเป็นคนเจอก่อนด้วยซ้ำเพราะหลายโรคเนี่ยจะออกอาการที่ช่องปากให้เห็นก่อน
อ๋อค่ะ อืม อืม
อย่างกรดไหลย้อนนี่มันก็บอกได้จากสภาพฟันที่มีอยู่
สภาพฟันของกรดไหลย้อนเนี่ยแตกต่างกันยังไงคะ
คือฟันเขาจะสึกกร่อนอยู่ข้างในนะคะ เพราะว่าตัวกรดมันย้อนขึ้นมา
อ๋อ
มันย้อนขึ้นมาจากด้านหลัง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ มันจะไม่เหมือนกับฟันที่สึกกร่อนจากการบดเคี้ยว
ค่ะ
อันนั้นก็จะสึกอีกตำแหน่งหนึ่ง บิ่นอีกตำแหน่งหนึ่ง
อ๋อค่ะ
มันเรื่องฟันสึกเหมือนกันแต่หมอจะดูออก
ค่ะ
เพราะลักษณะการสึกก็จะต่างกันด้วย อันนี้เป็นเรียกว่าต้องใช้ตาหมอฟันดู
อืม โอ้โฮ
<laughs> ค่ะ
อันนี้คือเป็นเรื่องที่แบบเราก็นึกไม่ถึงนะคะว่าเอ๊ะเริ่มจากที่เรารับประทานอาหารกลางวันแล้วเนี่ยมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อจุกแน่นท้องแล้วไปเกี่ยวกับฟันอย่างไรบ้างอันนี้ได้ความรู้เยอะเลยนะคะเอ๊ะบอกว่าฟันสึกฟันสึกจริงๆแล้วก็คือเป็นจากกรดไหลย้อนที่เป็นสาเหตุที่ทำให้มีอาการสึกภายในช่องปากยิ่งในส่วนของที่คุณหมอเจอคนไข้มาเนี่ยค่ะคุณหมอคิดว่าเรื่องอย่างเงี้ยถ้าเจอวัยเก๋าอย่างพี่ผาเนี่ยเราจะมีวิธีการป้องกันหรือว่าแนะนำให้กับคนไข้ยังไงบ้างที่ก่อนที่เขาจะเป็นแบบเนี้ยค่ะ
ในเรื่องของกรดไหลย้อนใช่ไหมคะ
ใช่ ในเรื่องกรดไหลย้อน
อ๋อถ้าเราเห็นสัญญาณเราก็ต้องบอกเขาแล้วว่าเอ้ยคุณมีอาการคล้ายๆกรดไหลย้อนแล้วก็จะบอกมีแน่นท้องมีจุกมีอะไรอย่างนี้ไหมเพราะบางคนก็จะแบบเออไม่เป็นไรนะชั่วครั้งชั่วคราวเดี๋ยวก็หายคงไม่ได้อะไรอะไรเงี้ย
อา ค่ะค่ะ ค่ะ
พอเราฟังแล้วเราอาการมันใช่เราก็จะบอกว่างั้นช่วยไปพบหมอนะด้านนี้ด้านนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นด่านแรก
ค่ะ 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 ก็คือ ไปแก้ปัญหาที่การทำให้ท้องของเราดีเสียก่อนอย่างนั้นแล้วก็เรื่องของฟันนี่ก็จะเป็นหน้าที่ของทันตแพทย์
ใช่ เรื่องของฟันก็คือหมอฟันก็จะดูแล้วว่าตรงไหนจะต้องซ่อมจะต้องทำให้มันดี
อืม
ถ้าตำแหน่งหายไปก็ต้องใส่ฟันปลอมจะฟันปลอมถอดได้ติดแน่นอะไรอันนี้อยู่ที่ความเหมาะสมเลือกก่อนได้เลย
ค่ะ ค่ะ
คืออย่าเพิ่งไปกังวลนะคะว่าเดี๋ยวมาหาหมอฟันนะใส่ฟันทีฉันต้องเสียตังค์เป็นหลายหมื่นแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยคือยังไงอยากให้มาก่อน
ค่ะ อือฮึ
เพราะว่าหมอสามารถคุยให้ได้เนื่องจากฟันปลอมมันก็มีหลายแบบ
ใช่ค่ะ
นะคะ มีทั้งแบบถอดได้ติดแน่น ตอนนี้บัดเจ็ตเรายังไม่พอเอาถอดได้แบบใช้ชั่วคราวไปก่อนก็ได้เลย แต่ยังไงขอให้มันมีให้ได้ใช้ก่อน
ค่ะ
อย่างน้อยฟันปลอมมันก็มีทำหน้าที่ในการ รับแรงกระจายจากฟันแท้ที่เหลือนะคะ
ใช่
แล้วก็เพื่อให้มันบดเคี้ยวดีขึ้น แล้วอีกอย่างหนึ่งข้อเสียจากการที่เราไม่ใส่ฟันปลอมทิ้งเอาไว้อะค่ะ
แล้วจะเป็นยังไงอะคะคุณหมอ
นอกจากที่บอกฟันล้มฟันเกเนี่ยคือฟันที่เหลืออะค่ะ
ค่ะ
มันก็จะรับแรงมากขึ้น โดยเฉพาะที่หมอเจอเคสบ่อยมากๆ ก็คือว่า
แหมสนใจทีเดียว
มาถึงคุณป้าฟันหายไปหลายตำแหน่งมาก แต่คุณป้าก็จะมาบอกว่าใส่แต่ฟันหน้าได้ไหมหมอ
ใส่ฟันหน้ายังนึกไม่ออกอะต้องเอายิ้มอย่างเดียวโอ้โฮเอายิ้มอย่างเดียวค่ะ
<laughs> เอายิ้ม เอายิ้มสวยอย่างเดียวได้ไหมหรืออะไรอย่างนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาฟันหลังเลยได้ไหมประหยัดก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งต้องบอกก่อนว่าที่หมอบอกหมอจะพยายามคุยกับความต้องการกับคนไข้แต่บางอย่างเนี่ยเราก็ต้องอธิบายเข้าใจเพราะว่าฟันหน้าเนี่ยเขาไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อกัดเคี้ยวนะคะเขาแค่ไว้กัด
ค่ะ ค่ะ ขบเคี้ยวอืม ค่ะ
เขาไม่ได้มารับแรงได้เยอะๆ
ค่ะ
การที่เราบอกว่าจะเอาแต่ฟันหน้าเหลือแต่ฟันหน้าอย่างเดียวไม่เป็นไรฟันหลังไม่ต้องทำรอไปก่อนนั่นแหละค่ะฟันหน้าจะค่อยๆพังไปเรื่อยๆตามกันไปคราวนี้ก็ทั้งปาก
ค่ะ อืม ทั้งปากเลยก็ต้องไปทำฟันปลอมถาวร
ค่ะ ใช่อันนั้นกลายเป็นแบบจากจะมีฟันธรรมชาติยิ้มข้างหน้าสวยๆกลายเป็นก็ต้องฟันปลอมไปหมดเลย
อา ค่ะ แล้วโดยทั่วไปแล้วผู้ที่เกิดในเรื่องของกรดไหลย้อนหรือระบบการย่อยไม่ดีเนี่ยส่วนใหญ่จะพบว่าเป็นในช่วงอายุประมาณเท่าไรอะคะ
โอ้จริงๆเป็นได้ตั้งแต่วัยทำงานวัยรุ่นอะไรอย่างนี้เลยนะคะเป็นกันได้หมดความเครียดหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่แล้วเดี๋ยวนี้เหมือนกับการกินอาหารไม่ตรงเวลาชีวิตที่เร่งรีบ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
มันเป็นกันได้หมดนะคะเพราะฉะนั้นเราควรดูแลตั้งแต่เนิ่นๆโดยเฉพาะวัยตั้งแต่40ขึ้นไปอะนะคะเพราะว่าต้องดูแลเป็นพิเศษไม่นั้นมันก็จะนำไปสู่ภาวะขาดสารอาหารได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืมอย่างที่บอกไปแล้วว่าการเคี้ยวไม่ดีในผู้สูงอายุนะวัยเก่าเนี่ยก็จะมีผลทำให้การย่อยไม่ดีแล้วก็ขาดสารอาหารอย่างที่คุณหมอบอกแล้วนะคะค่ะ
นะคะ จริงๆอะอย่างที่บอกว่าดูแลแต่เนิ่นๆเพราะว่าตอนยังสาวยังหนุ่มกันเนาะเราเรียกว่าทำงานกันได้ดึกดื่น
ใช่
ถึกทนอะไรคือร่างกายมันยังเฟรชอยู่อะ
ค่ะ
มันจะยังไม่แสดงอาการแต่ณถึงจุดหนึ่งอะค่ะถ้าเกิดตอนหนุ่มๆสาวๆเราทำตัวยังไงไว้นะคะพอถึงจุดอายุหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันจะมาหมดเลยค่ะ
พี่ผาเป็นแบบนี้เลยอย่างที่หมอเล่าเลยอะค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพอคุณหมอบอกอย่างนี้แล้วเนี่ยในส่วนของการดูแลเรื่องของฟันดูแลจากระบบการย่อยอาหารในร่างกายของเรานะคะหนุ่มๆสาวๆอย่าคิดว่ายังไม่ถึงวัยเก่านะคะวัยเก่าแล้วอะแก้ปัญหาไม่ได้อย่างที่คุณหมอบอกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากจะฝากบอกนะคะหลังจากที่ได้ฟังคุณหมอพูดคุยไปแล้วเนี่ยในส่วนของการดูแลสุขภาพฟันนะคะก็เราจะดูแลในเรื่องของเริ่มจากระบบการย่อยใครที่ระบบการย่อยอาหารไม่ดีนะคะให้มาปรึกษาคุณหมอก่อนว่ามันใช่ไหมมันเกี่ยวข้องไหมคุณหมอจะตรวจฟันดูว่าฟันเนี่ยเกิดการสึกกร่อนตรงไหนอย่างไรบ้างแล้วใช่สาเหตุนั้นหรือไม่นะคะ
ค่ะ ก็อย่าให้เป็นปัญหาแบบเส้นผมบังภูเขาเหมือนกับว่าวิ่งไปรักษาอย่างอื่นอย่างอื่นหมดเลย
ค่ะ
แล้วสุดท้ายอ้อเป็นเรื่องฟันนี่เองซึ่งมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นแรกเลยค่ะถ้ามีปัญหาเรื่องการย่อยเนี่ยอยากให้คิดถึงเรื่องของฟันขึ้นมาก่อนด้วย
อืม คุณหมอคะในกรณีที่คุณหมอพูดมา คำนึงว่าผู้สูงอายุจะขาดสารอาหาร ทีนี้เราจะมีวิธีการอย่างไรบ้างคะที่เราจะไปสู่การที่ทำให้ได้อาหารก็ครบด้วย ฟันก็ดีด้วยอะค่ะคุณหมอ
ก็นอกจากเรื่องฟันแล้วนะคะ เราก็สามารถทานพวกอาหารเสริมวิตามินเสริมได้นะคะเพราะว่าในช่วงที่รักษาฟันเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
หลายท่านก็จะแบบใช้เวลาในการรักษา ซึ่งระหว่างนั้นเราก็ไม่อยากให้คนไข้เนี่ยยังมีภาวะขาดสารอาหารไปเรื่อยๆ
อ๋อ
เราเติมอะไรที่มันนิ่มๆทานง่ายดื่มง่ายไปก่อนได้เลยนะคะเพราะว่าเนื่องจากการใส่ฟันปลอมค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ก็ยังต้องมีช่วงปรับตัวอีกสักพักหนึ่งด้วยนะคะ
โอ้ไม่ใช่ใส่แล้วเคี้ยวได้เลย
มันก็ต้องปรับตัวอีกแป๊บนึงเช็คว่าสบพอดีอะไรมีการแก้ปรับอีกสักพักหนึ่งนะคะ
อืม อืม
ยังไงระหว่างนั้นเนี่ยเราทานอะไรเสริมไปได้นะคะ
ค่ะก็เป็นความรู้สำหรับผู้สูงอายุที่อุ๊ยล่วงเลยมาแล้วแก้ยังไงดีเนาะขาดสารอาหารก็ขาดฟันก็ไม่เห็นจะดีเลยอย่างเงี้ยจะทำยังไงกันบ้างอย่างที่คุณหมอแนะนำไปนะคะในเรื่องของการดูแลนะคะเราก็จะดูแลควบคู่กันไปในเรื่องของอาหารเสริมในเรื่องของอาหารที่สามารถรับประทานได้โดยที่ไม่ได้ใช้ฟันเคี้ยวสักเท่าไรอาหารน้ำวิตามินน้ำอย่างงี้ก็พอจะช่วยกันได้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่
ค่ะและถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอย่างที่ได้เล่าไปแล้วนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะคะและนอกจากการขาดสารอาหารแล้วยังจะมีหลายท่านที่มีปัญหาอย่างอื่นอีกนะคะสามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะเดี๋ยวหมอภัคก็จะมาหาคำตอบด้วยกันใน EP ต่อไปนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ
ฝากติดตามช่อง Fun Fanclub ให้หมอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แชร์คลิปนี้ไปด้วยนะคะ เพราะสุขภาพฟันที่ดีควรมีกันทุกคนค่ะ